สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> หลงทางอยู่ 3 ชั่วโมงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กว่าสิมาฮอดพวกเอื้อยเพิ่น คิดนำอันพี่จอย ย้านพี่จอยหลงทาง บัดได้แท้ตะของหลงทางพ่อแม่พี่น้อง มา มา บัดนี้แพทสิพามาเก็บเห็ดเด้อจ้าเด้อ อุ้ย ยามใดก็ยามนั้นหลงแต่ทางแพทก็ได้ นี่ล่ะมันสิได้เก่ง ขับรถอ้อมทั่วเดนมาร์กอยู่ <laughs> ก็อยากหัว ไปเด้อ บัดนี้แพทสิพาลุยเก็บเห็ดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ติดตามกันเด้อจ้าเด้อ มา มา บัดนี้สิพาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นเห็ดแล้วจ้ะ นี่ <laughs> อุ้ย เงือดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอิ้นขวัญแพทเนี่ย ยามใดก็หลงทางไหว เอ้ย นี่เด้อจ้ะ เห็ด เห็ด โอ้ย เห็ดผึ้งอันขาลายหัวไม้ขีด แพทคือจังหลกขึ้นจังสี่บ่ได้ฮอดขาแล้ว นี่เด้อจ้ะเด้อ มา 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 มาเก็บเห็ดกัน ลองกล้องใหม่เด้อจ้ะเด้อ ลองอยู่ตลอดเวลา จะสิเป็นแนวใด <laughs> ได้ยินแต่เสียงพี่จอยอยู่ทางพุ้นแหละ มา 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 ท่านได้พ้อหม่องเห็ด สิพาเก็บเห็ด มันๆ เลยล่ะมื้อนี้ มื้อนั้นคือจังเห็นหลายอยู่ มันบ่ใหญ่คืออัน เพิ่นมาเก็บกันเบิดแล้ว <laughs> ไป อ้าย นี่เต็มอยู่พี่น้องจ๋า เอ้ย นี่เอาเลยแหละ กลัวสิย่างไปฮอดเพิ่นเนาะ เก็บเลยจ้า เก็บเลย นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เห็นนำแพทบ่ มาเด้อบัดนี้ มา มา เก็บเห็ดจ้ะ เก็บเห็ด เห็นบ่ ขาลาวสั้นคือเก่าละเห็ดดงนี่ อุ้ย ลืมเอากรรไกรมาเนาะ กรรไกรมาตัดนะแม่พี่น้องจ๋า ลืมเอากรรไกรมาตัดนะจ๊ะ เห็นบ่ ดีนะบ่เอาลูกมานำนี่ มาหลงทางจังสิเขาจมตายเลย อุ้ย หลงคักหลงแน่ทางก็ได้ เหลือเอาแต่ใหญ่ๆ เนาะ แต่ละอวบไปตะนายเลยเด้อพี่น้องเด้อ ละอวบคักจ้ะ ฟินๆ เนาะพี่น้องเนาะ ลุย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 กันต่อเลย เบิ่งติล่ะพี่น้อง เห็นบ่ เอ้ย พุ่นนะ พี่จอยบ่แม่นลาวนั่งแจบๆ เก็บเอาเลยบ่นี่ <laughs> อุ้ย เห็ดแหนมน่ะแซ่บสุดยอดเลยเด้อจ้ะเด้อนี่ ขอบอกนะจ๊ะ ทำแหนมอร่อยสุดๆ เลยจ้ะ งามบ่พี่น้องจ๋า งามเนาะ มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำแพทเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บก่อน บ่ทันได้ไปฮอดเพิ่นอยู่ เพิ่นเก็บได้คนละกะตาล่ะบ่ <laughs> แต่ของข้าแต่หลงทาง แต่อยากหัว ข้าแต่หลงทางนะจ๊ะมาดาม มาดามนี่ไปไสก็หลงแต่ทางเด้อ อุ้ย นี่หลายคัก โอ้ย ห้อยเพิ่นเก็บไปแล้วตัวนี้ นี่ เดี๋ยว แต่ว่าก็จะพาไปหาหม่องที่ขายาวๆ อยู่ แต่ว่าก็เก็บฟินๆ ก่อนเนาะ ขึ้นฮอดดอกเห็ดนะนะ เรื่องของเรื่อง เด้อ เบิ่งพี่น้องจ้า พาเลือกเอาแต่งามๆ นี่ ใหญ่ๆ เนาะ ได้เห็ดเผิ้งขาลายดอกหนึ่งมันหมานอยู่เด้อ มาเด้อ มาหยุมเห็ดนำแพทบัดนี้พี่น้องจ๋า Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. เสียงคุณเอ็นจอยได้ยินบ่พี่น้อง ป๊าด หม่องหั้นนะนะ ไป เดี๋ยวสิพาไปหยุมหม่องหั้นเด้อ บ่แม่นว่าอันนี้เด้อพี่น้อง แพทก็สิเลือกหาเก็บเห็ดมันหลาย เฮาก็เลือกเอาที่เพิ่นงามๆ นะแหม มาแล้วก็เก็บ แล้วก็ตัวใดที่เพิ่นน้อยอยู่ ก็จ่งไว้ให้เพิ่นใหญ่ เฮาก็สิได้มาเก็บอีกจังซี้นะ คือเที่ยวก่อนพ่อแม่พี่น้องว่า เห็ดหลายอยู่ แต่ว่าคือบ่เก็บ มันยังน้อยอยู่นะแหม นี่ขนาดรอให้ใหญ่ 2-3 อาทิตย์ก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเนาะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 เห็นบ่จ๊ะ เนี่ย เดี๋ยว คือคักแท้ เห็นบ่ หยุมเอาจั่งซี้เลย พี่ละไมก็มานำพี่จอย คนที่เพิ่นไปเก็บเห็ดนำพี่จอยนะจ๊ะ ลาวเก็บเห็ดดีดี คนใจเย็นๆ เก็บเห็ดดำได้ดีจ้ะ แพทนี่ก็บ่ได้ดีปานใดดอก ก็สิเละตุ้มเป๊ะนั่นแหละ เบิ่งติล่ะพี่น้องจ๋า นี่เด้อ สิพาหยุมเอา ขามันสั่นพี่น้อง มันก็ต้องหยุมเอาจั่งซี้แหละ ตัวนั้นจ่งไว้ก่อน น้อยโพด เมื่อกี้เปิดกล้องมาสงสัยแนมบ่เห็นหัวมันบ่พี่น้อง มันกลับเป็นกล้องหน้าบ่ได้อะนะ นี่ เบิ่งแพทลาวเอา กลุ่มนี่แหม มันก็สิได้หยุมมาเลยล่ะนี่ <laughs> นี่เห็นบ่พี่น้องจ๋า นี่ โอ้ย โพดโพบักโม่บักแตง เก็บอันนี้ก่อน เห็ดหนังไก่ก็ยังมีอยู่ จะไสว่าสิไปพุ้น แพทนะว่าสิมาแต่เช้าๆ บัดนี้นี่คาแต่เฮ็ดกล้องอยู่ บัดนี้นี่ก็เลย นี่แหละ บัดนี้ก็หลงทางอยู่พอดีเลย คาแต่เฮ็ดอันนี้อยู่ เฮ็ดกล้องอยู่ พี่ละไมสวัสดีค่ะ เป็นจั่งใด พี่ละไมลาวตื่นเต้นนะเห็ดบ่ แพทบอกพี่จอยอยู่ว่าเอาพี่ละไมมาปล่อยใส่ป่าเห็ดดำเนี่ยเด้อ เห็นเก็บเห็ดไก่เห็ดดีดี ค่อยๆ เห็ดไปเอาอีกแน่พี่ละไมเอ้ย เห็ดไก่เห็ดอันนั้น เห็ดไก่เห็ดขอนสน เป็นตาอยากหัวคัก จื่อได้บัดที่นี่แฟนแพทย์น่ะย่านเมียหลง ไปใส่ GPS ให้ไปทั่วทีปทั่วแดนบัดนี้ โอ้ย ถ้ามาคือเที่ยวก่อนน่ะ คราวเดียวหนึ่ง บัดนี้นี่โทรไปบอกลาวแล้ว เธอใส่อีหยังให้ฉันนี่ เอากะที่อยู่ที่เธอให้มา ก็เลยว่าซั่นทีหลังบ่ต้องเลย ฉันหลงทาง <laughs> แม่น คือจังมาเอง คือจังมาถืก ปาด พี่น้องเบิ่งเบิ่ง เป็นเหลาๆ อยู่นี่ เห็นบ่ นี่ ขาลาวก็ยาวอยู่เด้อ ค่อยๆ เก็บเด้อพี่น้อง ค่อยสุดแล้วเด้อนี่เด้อ พี่น้องอย่าใจขาดนำแพทเด้อ มุ่นอุ้ยปุ้ยคือเก่าล่ะ มุ่นอุ้ยปุ้ย คันได้เก็บเห็ดดำนะ เฮ็ดดีปานใดก็มุ่นพี่น้อง มือหนัก <laughs> ขาดก็มี กรอบคักพี่น้องเอ้ย กรอบแฮง เอา โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ก็มาเจออันช่องคุณเอนจอยคือเก่า เอนจอยไลฟ์สไตล์เดนมาร์กกับมาม่า มาม่ามัชรูมดีโคใช่ไหมคะ <laughs> ได้ยินบ่เสียงอันพี่จอยเพิ่นปล่อยหมู่เพิ่น ดูเอ้ย มีเอื้อยดีปานนี้แหละ เอื้อยก็ห่วงน้องดีคัก ทีแรกเพิ่นว่าสิไปทางริมวิ เพิ่นฮู้ข่าวว่าน้องเพิ่นมา เพิ่นเปลี่ยนใจ ที่ใดใดอันให้สิให้เอื้อยห่อข้าวมาส่งมาติ กินยาสูบแฟนพี่ปีหน้า เขาเจ้ามาตั้งแต่หลายมื้อแล้วล่ะจ้ะ สั่งปานก๋วยเตี๋ยวว่าติ บ่มาน้องก็บ่ได้กิน บ่ต้องย้านดอก น้องเจ้ามากับ MADAM HED นั่น แต่ว่าอันทันรอ MADAM HED มื้อนี้อดตายอีหลี เพราะว่าหลงป่า มาดามคาแต่หลงป่า จ้า ข่อยบ่เมือดอก ข่อยสิเก็บอยู่นี่ล่ะมื้อนี้ แฟนแพท แฟนแพทว่าบ้านนอกเข้ามาดูเยี่ยม อันเฮ็ดให้หลงทางจังซี่บ่เมือง่ายเลย บ่เมือง่าย สิโทรไปบอกลาวเลย ข่อยบ่เมือ ข่อยสินอนอยู่นี่ <laughs> บ่ ลาวใส่ให้อีหลีพี่จอย เที่ยว แล้วข่อยก็บ่ได้เบิ่ง ข่อยก็ว่าอันพอเปิดรถมามันก็ไป ข่อยก็ขับไปเรื่อยไปเรื่อย บัดนี้นี่มันเลี้ยวไปไสฮู้บ่ GPS ในรถนั่น พู้นให้ไปวีเบกพู้น เว้าเรื่องหลงทางพ่อแม่พี่น้อง วีเบก วีเบก วีเบกแฮนิ่งพุ้นล่ะค่ะ ก็มันสิได้ไปไกลไปดน จัก ป่าทางนั้นข่อยก็ว่าข่อย <laughs> ว้าย เอื้อยเซาฮักน้องแล้วบัด <laughs> เบิ่งติล่ะพี่น้อง งามบ่ มีเรื่องเว้าอันม่วนโซ่ ม่วนโฮแซวกันเลยบัดนี้ เว้าเรื่องหลงทางพ่อแม่พี่น้อง เรื่องหลงทางมันเป็นปกติของแพท ป่าใกล้ๆบ้านพี่จอยนะ ไปเป็น 10 รอบ 20 รอบก็ยังหลง เป็นตาอยากหัวแท้เด้อ ฝนคือจั่งตกอยู่ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย แนมไปทางใดก็มีแต่เห็ด แต่ว่าต้องใจเย็นๆ เก็บเอาจ้ะ ดอกลาวบ่ค่อยใหญ่เนาะ ได้หยุมเอาคือเก่าล่ะจ้ะ แต่ว่าอันพี่น้องเสียแพทย์อัน มีอันเอฟซีผู้หนึ่งจะแม่นเอฟซีหรือก็บ่ฮู้ล่ะ เขามาเบิ่งแพทย์ แพทย์ถือว่าเอฟซีเบิดเด้อจ้ะเด้อ เอฟซีทั่วโลก อันชอบหนูนะ แต่รู้สึกว่าหนูจะพูดมากแล้ววะ ว่าแต่เก็บเห็ดเขาแพทย์ก็บอกไปตรงๆ เลยจ้ะเด้อ แพทย์ฟังอันนี่ล่ะ แพทย์สิบอกเลยว่า พอแต่เก็บเห็ดเขา จักว่ามาแต่ทางใด ว่าแต่เข้าป่า คำเว้าจักมาแต่ทางใด มันมาเองอัตโนมัติจ้ะ ก็เว้าไปแล้วหลายไปเนาะ สิเก็บเห็ดซื่อๆ บ่เว้าก็จักสิจั่งใด มันสิเป็นตาฟังอยู่บ่พี่น้องจ๋า เนาะ เดี๋ยวแพทย์สิลองมึงเด้อ ลองดึงอย่างเดียว อันนี้เละ เละตุ้มเป๊ะ เละตุ้มเป๊ะ แล้วมาเละตุ้มเป๊ะ นี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เห็นหยังบ่นี่พี่น้อง แล้วก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะ ห่างมาหลายอาทิตย์แล้วก็ได้ 10 มื้อแล้วได้นี่ มันสิหยุม มันถอนเอาคือทางเพิ่นบ่ได้ แบบว่า ดึงขึ้นมาราคาสวยๆ ยาวๆ มันบ่ได้ดอกพี่น้อง เห็ดมันคนละประเทศ เห็ดมันขาคนละแบบนะแม่พี่น้องจ๋า ทางนี้เห็ดขาสั้น เห็ดขาบ่ยาว เห็นบ่ โอ้ย นั่นน่ะ เห็นบ่ หักซ้ำ พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง สงสัยเพิ่นมาเก็บแล้วเพิ่นพากันลืมนะแม่ เก็บกองไว้ ตัดอย่างดี เสร็จแพทย์แล้วบักอย่างงามนึง <laughs> นี่ เต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่ แนมไปทางใดก็เต็มไปด้วยเห็ดนะจ๊ะ นั่น แม่นเบิดเลยนี่ แม่นเบิดเลยจ้ะ แดดส่องให้เด้อจ้ะเด้อ แดดส่อง แดดส่อง มา มันขึ้นมา มาเก็บเห็ดกันต่อ มา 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 ค่อยๆเก็บบัดนี้ ถ้าเห็นหม่องใดขายาวๆ มันก็สิค่อยๆได้อยู่ดอก ค่อยไปเฮ็ดความสะอาดเอาเนาะ ไปอันนึ่งแล้วเห็นหลายๆจังซี้พี่น้อง ไปนึ่งคันสิเฮ็ดแหนมนั่น เหลือน้อยเดียวไปตะเร็ว เหลือตน เฮ็ดแหนมแซ่บคัก กะต่าหนึ่งได้อยู่ดอกแหนม 10 ห่อ เฮ็ดไว้ถ้ากิน เอาแหนมไว้ถ้ากินเด้อ แฟนพี่นาลาวเก็บเห็ดหนังไก่มาให้แพท เห็นบ่พี่น้อง เฮ้ย มาเอาหม่องนี้ก่อนพี่น้อง เบิ่ง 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 งามคัก แต่ว่าขาบ่ยาว ขาสั้นสั้น แตกเบิด เละเบิด ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย คันมันยาวๆ นั่นไปเอากรรไกรมาตัดขาอยู่เด้เนาะ มันสั้น สั้นโพด ขาสั้นคัก นี่ แมงก็กัดหัวดีดี หม่องนี้เละไป มึงดู เละจ้ะ เละ บ่เอา ตัวใดเละๆ บ่เอาเด้อ แต่ว่ากลัวเฮาสิได้ กลัวสิไปเฮ็ดความสะอาดอีก เละๆ กะเละตืมแหละ ป๊าด เห็นหยังบ่นพี่น้อง นี่ นี่ มึงติล่ะจ้ะ กล้องข่อยคือออกตลอด ต้องใช้สมาธิก็เลย ได้ยินแต่เสียงเพิ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ แพทต้องใช้สมาธิในการเก็บเห็ดดำจ้ะ ป๊าด มึงติล่ะ อดเละบ่ได้คือเก่า พิงเหียกับพองนั่น <laughs> นี่ แม่นเบิดเลย ดอกนี้ด้วยจ้ะ นี่ พวนนะ ป่าที่แพทไปเก็บกับพี่พรนะ ค่อยขายาวเนาะพี่น้องเนาะ แพทนี่นั่งเจ็บๆ นั่งหลาบๆ เลยเด้อจ้ะเด้อ ป๊าด หม่องหั้นงามคัก เดี๋ยวสิพาไปเอา พี่น่ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เห็ดทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่ แพทสิเก็บไม้ออกให้เบิ่งเด้อ เห็นบ่ นี่ เห็ดทั้งนั้นเลย พอติโท มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดนำแพทเด้อ ผิดแต่ว่าดอกบ่ใหญ่ ขาบ่ยาว ก็เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆ แล้วเนาะ แดดส่อง มื้อนี้มีแดด เห็ดหนังไก่นี่ เห็ดหนังไก่กำลังออกนี่ โอ้ย หิน <laughs> หินเจาะ พูด ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง เสียงคุณเอนจอย คุณเอนจอยลาวอารมณ์ดีตลอด 24 ชั่วโมงจ้ะ หัวดีคัก อยู่ในลาวบ่ทนแต่หัว นั่น เสียงเพิ่นนั่น อารมณ์ดี <coughs> น้องจินมาเตรียมหาเห็ดออกซอยพี่แพทกับพี่จอยเด้อน้องหลาเอ้ย ทุกคนนั่นล่ะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มาเด้อ ผู้ใดว่างก็มาหอบ มาหาบเห็ด มาเก็บแล้วก็มาหาบซอยกัน <laughs> ยื่นมือมาเก็บซอยแพทเด้อจ้ะเด้อ มานำกันกับทีมงานเก่าๆ เอ้า อันพี่พรลาวไปเที่ยวกับครอบครัวเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นเลยบ่ได้มาเก็บนำจ้ะ คิดฮอดป่าจะแย่แล้วเรานะ โอ้ย พี่อยากไปด้วยแล้ววะ อุ้ย เสียงเพิ่น เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆ นะจ๊ะ เบิ่งขา ดอกน้อยๆ หลายไปตากก็ลำบากเด้อพี่น้อง แต่ปีนี้แพทย์บ่ได้ตากเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าอันเห็ดเก่าจากปีที่แล้วยังอยู่อยู่ เห็ดตากนั่น ปีนี้จะเฮ็ดแหนม จะทำแหนมไว้กิน โอ้ย เบิ่งติล่ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เป็นจุ่ม เป็นจุ่มอยู่ เป็นจุ่ม เป็นจุ่มเลย บายค่อยๆ แล้วก็แตกอะเด้อพี่น้องเอ้ย หยุมอยู่ผู้เดียวทางนี้ก่อน พันเดี๋ยวไปจุ่มนำเพิ่น <laughs> ไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องหั้นเด้อพี่น้องเด้อ งามหลายเด้อ นี่